มุนฤดีเนาะ
กุลเลยค่ะกุลฤดี
กุลฤดี น้องนโมที่อะไรนะคุณวิทย์กับพี่น้องกันเนาะ คุณพี่บุญนะโกมลวิทย์ คนสุทวิทย์เนี่ย
ใช่ค่ะ นั่ง
นโมน้องตัวเล็กๆกับนโม เมื่อก่อนวิ่งจากบาตรอาตมาเมื่อก่อน ตั้งแต่โควิดเห็นมาจากบานมีสองทาง ตระกูลใหญ่ตระกูลใหญ่ วันนี้คุณโยม การุณโหดเอาโกมลวิทย์พร้อมคุณโยมคุณฤดี โกมลวิทย์
ก็พระมาทำบุญให้ลูกชายวันเกิดค่ะ
มา ทำบุญให้ลูกชายอัน
วันเกิดลูกชาย วันคล้ายวันเกิดลูกชายปวลิตปวลิตกับปวเรศโกมลวิทย์ค่ะ
ชื่ออะไรนะ ปาวริศ คุณโยมเขียนชื่ออะไรจะได้ เขียนถูกคุณครูคุณพ่อ โอ้
วันคล้ายวันเกิด
ใช่วันเกิด คนละปี หรือฝาแฝดโอ้
ฝาแฝดค่ะ
ฝาแฝดโอ้ฝาแฝดเยอะนะแต่คุณฝาแฝด
วันคล้ายวันเกิดวันนี้
อะไรยาเซียงก็ฝาแฝด <laughs> ยาเซียงฝาแฝดนี่ก็ฝาแฝดอยู่
มันก็น้องสะใภ้ครับ
โอ้คนนั้น
เสียง
โอ้
แฟนเขากับน้องชาย
โอ้ใช่ใช่นี่ก็ฝาแฝดนะ ยาเซียงเขารู้จักกับโยม
ค่ะ
เยอะกับพ่อกับแม่เขา โอ้สาธุสาธุวันนี้ตระกูลโกมลวิทย์ มีคุณโยมการุณคุณโยม คุณเนื้อดี ทั้งสองท่านคุณพ่อคุณแม่มาทำบุญในโอกาสที่เป็นวันคล้ายวันเกิดของ ลูกชาย ปาวริศและก็ปารเมศ
ปวเรศ
ปาวเรศ
ค่ะ
โกมลวิทย์ครบรอบอายุปีนี้
อ่า
15 ปีพอดีโอ้หลวงพ่อเพิ่งทราบว่า เป็นลูกฟ้าแฝดก็ของคุณโยมที่อะไรนะ ที่ เอเชียงก็ ฟ้าแฝดเนาะ
อันนั้น83
ฟ้าแฝดสามสาธุสาธุวันนี้ฟ้าแฝดสอง
ค่ะ
ออกสองครั้งได้ห้าคนเลย โอ้ตระกูลนี้เนาะมีเชื้ออยู่แล้วว่าตระกูลนี้มาสนับสนุนให้คุณโยมตระกูลโกมลวิทย์อาตมาภาพก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงจงปกปักรักษา นายปาวริศและก็ป
ปวเรศ
วเรศ โกมลวิทย์เป็นฝาแฝด ขอให้มีพลามัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยพลามัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะภละทุกที่ภาลาธิการทุกเมื่อเทินสาธุสาธุตั้งใจเรียนนะครับยัง15 ปี ขอให้ได้ เรียนสูงๆให้ได้ปริญญาตรีให้ได้ปริญญาโทให้ได้ถึงด็อกเตอร์นะครับสาธุสาธุคำคูณคำคูณตระกูลโกมลวิทย์สาธุสาธุ ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปจิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนโตสังกัปปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา ชันโดสัพพะโลงโควินาสตุมาเต วันดารายโยสุขีมทีกายุโกภวะอภิวา เสียมเทียสเนียจังโวตังปจายโนจัตตารโธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังสาธุสาธุ